ครับพูดถึงเกมในวันนี้หน่อยครับเป็นเกมที่น่าผิดหวังจริงๆครับสำหรับ Chonburi FC ครับ
ก็แน่นอนเพราะว่าเราตั้งเป้าไว้ไว้สูงนะครับว่าเกมนี้เราจะมาเก็บ สามแต้มนะครับในบ้านจันทบุรีแต่แน่นอนว่า เกมเยือนเกมเยือนไม่ไม่ได้ง่ายง่ายอย่างที่คิดแล้วก็สัปดาห์นี้ เราเล่นไปสามเกมนะครับแล้วก็เราแข่งวันพุธเรามาแข่งวันเสาร์พักแต่ว่า ต้องชื่นชมน้องๆที่วันนี้ พยายามสู้เต็มที่แล้วนะพยายามสู้เต็มที่แล้วแต่ว่าเราต้องชื่นชมว่าคู่สู้วันนี้เขามีโอกาสเยอะจริงในการเข้าทำนะครับแล้วก็เราไม่สามารถปิดในลูกลูกด้านข้างเขาได้ซึ่งเป็นจุดเด่นในเรื่องของศูนย์หน้าเขาที่มีลูกกายอากาศได้ดีนะครับ
หลังจากนี้ก็ มีเวลาประมาณ เกือบเกือบสองสัปดาห์ครับในการเตรียมทีมกับโปรแกรมในบ้านนัดสุดท้ายครับ ของฤดูกาลแต่ว่าเป็นนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลนะครับตรงนี้เนี่ยพี่วังวางแผนไว้อย่างไรบ้างครับในการเตรียมทีมครับ
ก็ ก็แน่นอนว่าช่วงนี้เราเรา เราก็แน่นอนกลับไปเราให้เด็กได้พักรีแลกซ์ก่อนนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆทำงานกันหนักมากนะครับอยากให้เขาผ่อนคลายนะครับแล้วเรากลับมาเรากลับมาสู้กันใหม่นะครับเรากลับมามาสู้กันใหม่นะครับเพราะว่าเราถือว่าตอนนี้มันอยู่ที่เราแล้วนะครับเรายังมีเกมที่เราเราอยู่สองเกมนะครับถ้าเราเราทำได้ก็ทุกอย่างก็ถือว่าตามเป้านะครับที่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 เราตั้งไว้นะครับ
ถึงตรงนี้เนี่ยยังเป็นจ่าฝูงอยู่ก็จริงครับในสัปดาห์นี้แต่ว่าสองเกมที่เหลือก็ไม่ใช่งานง่ายครับ
ก็แน่นอนทุกเกมไม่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 ได้งาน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 ง่ายนะครับเพราะว่าผมเชื่อศักยภาพของแต่ละทีมเนี่ยเราเราไม่สามารถที่จะประมาทได้นะครับคราวนี้เราก็ต้องไปดูว่าการที่รับมือกับพัทยาเนี่ยเราเราเราจะวางเทคนิคยังไงนะครับในเรื่องตัวผู้เล่นด้วยอะไรต่างๆด้วยแล้วก็กับการ แมตช์สุดท้ายของฤดูกาลกับการไปเยือนสุพรรณเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเป็นแมตช์ที่เราต้องไปเยือนแน่นอนว่าเราต้องละเอียดมากกว่าเดิม
สุดท้ายครับพี่วังครับฝากอะไรกับแฟนบอลชลบุรีครับวันนี้มาเชียร์กันเยอะเลยครับ
ก็ ก็ขอบคุณแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ครับให้กำลังใจกันเยอะแล้วก็ ขอโทษที่ไม่ไม่ไม่สามารถเก็บสามแต้มในวันนี้ได้แล้วก็ เดี๋ยวก็เชื่อว่ายังเชื่อมั่นในตัว น้องๆทุกคนว่าเรายังทำตามเป้าได้นะครับ
ขอบคุณครับ